สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปครับ รูปเหมือนใบโพธิ์ครับ ของเจ้าคุณนร นรราชมานิตครับ แห่งวัดเทพศิรินทร์ครับกทมเรานี่แหละครับ นี่ครับองค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ วิริยานะครับ ชมและฟังด้วยนะครับ นี่ครับเรามาเริ่มต้นกันครับ นี่ครับ ปกใบโพธิ์รูปเหมือนใบโพธิ์ครับ ขนาดใหญ่นะครับ ขนาดองค์มาตรฐานครับ พิมพ์มาตรฐานครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินครับ พระหล่อครับหล่อครับหล่อฉีหล่อแบบสมัยก่อนนะครับ ครับ รุ่นนี้เป็นเนื้อเงินใบโพธิ์นี่เขาจะต่อโค้ดนะครับ เนื้อเงินนะครับ ช่องท้องดอกบัวเขาจะมีโค้ดในตัวนะครับ อันนี้เนื้อเงินเขาจะตอกนะครับ นี่โค้ดตอกนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ รูปเหมือนท่านต้องจำให้แม่นนะครับ พุทธลักษณะขององค์ท่านนะครับ เด่นสง่างามนะครับ ชัดเจนนะครับ เป็นพระหล่อนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ความชัดเจนต้องดูให้แม่นๆนะครับ มันจะไม่มีของก๊อปที่มีฝีมือดีอยู่ ยังไม่มีครับ แต่มันจะก๊อปยากครับ ท่านก็พึงต้องพึงระวังนะครับ เพราะสังคมนี่มันไม่ธรรมดานะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ข้อควรสังเกตที่สำคัญที่สุดนะครับ ผมจะให้ข้อควรสังเกตท่านนะครับ นี่ครับ โค้ดตัวนี้ครับ ตัวหน้าตัวนี้ตัวตอกนะครับ ตอกนะครับ ตัวขาตรงล่างเขาจะมีเส้นนะครับ ตรงหัวกลมๆตรงนี้นะครับเขาจะมีเส้นของแนวผ่านนะครับ ตรงกลางนะครับ ลงมาข้างล่างนี่ครับ อยู่ในร่องตัวหน้าเลยนะครับ มีเส้นนะครับ เส้นเล็กๆครับ กล้องก็ทะแยงไม่เจอครับ ดูและชมอย่างเข้าใจถ้าท่านแสงพอๆดีๆ ถ้าส่องกล้องดีๆนะครับ 10x ก็เห็นนะครับ เห็นครับ แต่กล้องไม่สามารถจะซูมได้เจอครับ นี่เป็นโค้ดตัวหน้าตัวตอกนะครับ เป็นเนื้อเงินครับ มีสองรุ่นครับที่ตอกครับ มีเนื้อเงินรูปปกเนื้อเงินครับ แล้วก็ปกนวะครับเขาจะเป็นโค้ดตอกตัวเดียวกันนี่ครับ แต่พวกปกเนี่ยเขาจะตอกอยู่ด้านนี้นะครับ อันนี้เขาจะตอกอยู่ด้านซ้ายมือท่านนะขวามือเรานะครับ นี่ครับ ซ้ายมือท่านขวามือเราครับ โค้ดตอกตัวนี้ครับ นี่ขาตัวหน้าตรงนี้ครับ ในร่องตัวโค้ดตัวนี้นะครับเขาจะมีเส้นนะครับ แล้วตัวหัวตรงกลมๆตรงเนี้ยหัวตัวหน้านี่เขาจะมีเส้นผ่าขนแมวเล็กๆครับ เล็กจิ๋วมากครับ ถ้าไม่ทะแยงจริงจะไม่เห็นครับ ต้องมีครับ ข้อยุติที่ชัดเจนนะครับ ผมจะพาท่านชมอย่างเข้าใจนะครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ ผมถ่ายทำชัดๆครับอยู่ใกล้ๆกล้องให้ท่านดูครับนี่ครับ เหมือนรูปเหมือนใบโพธิ์ครับ เจ้าคุณนรราชมานิตครับ 2513 ครับวัดเทพศิรินทร์ครับ ดูแลชมอย่างเข้าใจข้อตัวนี้ตรงๆเป็นตัวตอกนะครับ ถ้าเนื้อเงินเนื้อนวะพวกนี้นะครับ เขาจะเป็นตัวตอกแล้วทองดอกบัวเขาจะหล่อในพิมพ์นะครับ ท่านลองดูนะครับตัวตอกนะครับหัวตัวหน้าตัวนี้ตรงกลมๆตรงนี้ขาตัวหน้าตรงล่างนี่เขาจะมีเส้นขนแมวเล็กๆครับ อยู่ระหว่างร่องเลยนะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับผมจะหมุนให้ท่านดูรอบๆเลยครับ ครับ นี่ครับความคมชัดต่างๆนะครับท่านดูเป็นองค์ประกอบนะครับ มันจะยังไม่มีพระฝีมือดีๆครับพระที่ก๊อปดีๆยังไม่เห็นนะครับ ตามที่ผมเห็นที่พบเจอมานะครับ ครับมันก๊อปไม่ง่ายครับนี่ครับตัวขาตัวนี้ครับเขาจะมีเส้นนะครับ ตัวหัวตัวหน้าตัวนี้เขาจะมีเส้นตรงกลางนะครับ เส้นขนแมวผ่านกลางเลยครับดูครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับผมถ่ายทุกอนูให้ท่านดูครับ ภาพผมชอบอยู่ใกล้ๆก็ให้ท่านชมนะครับ ให้ท่านชมและพิจารณาครับคนที่เขาเป็นเขามีครับเขาจะได้รู้ว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นมันใช่หรือไม่ ครับฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ดูอย่างเข้าใจนะครับนี่ครับ เป็นพระที่ไม่เคยเจอในตลาดนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาในกรุงเทพทางท่านเยอะนะครับท่านเจ้าคุณนอนนี่ครับ เป็นท่านเป็นพระสุปฏิปันโนนะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ นะครับท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ครับ ครับดูครับ ท่านเคร่งครัดในธรรมวินัยดีนะครับอย่างเคร่งครัดครับ นี่ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับความคมชัดนี่ครับ ท่านต้องดูนะครับความคมชัดอย่างนี้ของใครก็ใช่นะครับ ไม่ใช่องค์เดียวที่ถืออยู่นี้นะครับ มันแท้ก็แท้แท้ทุกเจ้าครับที่เป็นแบบนี้ครับ ที่พุทธศาสนาขององค์พระทุกอย่างต้องเป็นแบบนี้ครับดูที่ครับ ความเก่าของเขาในเงินนะครับ ก็เป็นกันเกิดเป็นสีชมพูแล้วครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับอายุครับ อายุของเงินครับเนื้อเงินครับก็เหมือนใบโพธิ์ครับ ผมถ่ายท่านดูดีๆชัดๆนะครับครับ นี่ครับชัดไหมครับ นี่ครับสุขโขวิเวโกครับ วิเวโกครับ นี่ครับเจ้าคุณนอครับ รูปเหมือนใบโพธิ์ครับ องค์นี้ถือว่าพิมพ์มาตรฐานนะครับพิมพ์ใหญ่ครับมาตรฐานครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจมีเนื้อเงินเนื้อนวะนะครับ ปกก็เช่นเดียวกันครับมีเนื้อเงินนวะนะครับแต่โค้ดจะเป็นตัวตอกนะครับ โค้ดตัวนั้นตัวนี้เป็นตัวตอกนะครับ เป็นโค้ดตอกนะครับไม่ใช่โค้ดในหล่อในพิมพ์นะครับ ยกเว้นแต่ทองดอกบวบครับ สี่พิมพ์ทองดอกบวบเนี่ยเขาจะหล่อในพิมพ์ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ท่านต้องดูดีๆนะครับ ดูดีๆนะครับชมอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับ ไปชมด้านหลังกันครับ นี่ครับมาชมด้านหลังนะครับนี่ครับด้านหลังครับ นี่ครับ ความคมชัดต่างๆนะครับท่านต้องดูนะครับ ต้องดูให้เป็นธรรมชาติอย่างนี้เท่านั้นนะครับถึงจะแท้นะครับ นี่ครับ ธรรมวิตโกครับ ธรรมวิตโกครับ ภิกขุครับ นี่ครับดูครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับชมอย่างเข้าใจครับ สวยไหมครับนี่ครับเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ โค้ดข้างล่างนี่เขา ข้างล่างนี่เขาจะมีโค้ด หล่อในพิมพ์นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูขอบข้างก่อนครับ ขอบข้างครับ ก็จะมีตะเข็บเล็กน้อยครับ ครับดูครับต้องดูให้เป็นธรรมชาตินะครับ ถึงแม้จะไม่มีของแก้ดีๆออกมาก็ต้องพึงระวังนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจนะครับ ชมด้านนี้ครับ นี่ครับ พระนี้เขามีตะเข็บนะครับ ดูครับองค์ใหญ่ก็จะเห็นตะเข็บชัดครับ ดูครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับตะเข็บข้างครับ ดูนะครับ โค้ดตัวนี้เป็นตัวตอกนะครับ ตัวตอกนะครับ ไม่ใช่โค้ดในพิมพ์นะครับดูให้เข้าใจนะครับผมเน้นนะครับ เน้นนะครับ ขาตัวหน้าตัวนี้เขาจะมีเส้นครับตรงหัวขอดกลมๆตรงนี้เขาจะมีเส้นของแมวผ่ากลางเลยครับ ครับลงมาล่างนี่ครับในร่องกลางครับ ในร่องเลยนะครับดูให้ถ้ามีสองเส้นนี้เลิกเลยนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ มาชมในล่างครับ นี่ครับ2513ครับหล่อในพิมพ์เท่านั้นนะครับ หล่อในพิมพ์นะครับถ้ารอยสับรอยแต่งก็ไม่ใช่นะครับ ดูแล้วทำความเข้าใจไปด้วยกันครับเรียนรู้ไปด้วยกันครับ สิ่งที่เรายังไม่รู้อีกเยอะนะครับ ก็พึงระวังนะครับ ต้องเรียนรู้อย่างเข้าใจครับ ผมให้ข้อมูลสังเกตที่ชัดเจนกับทุกท่านนะครับ ที่ชอบคลิปผมครับ ฟังคลิปผมชอบคลิปผมก็ติดตามนะครับ ถ้าบุคคลใดดูแล้วไม่ชอบก็ไปชมดูที่ช่องอื่นนะครับ ของผมนี่ชอบให้แต่คนที่เขาชอบคลิปผมครับดูครับ และเรียนรู้และเขาอย่างเข้าใจครับนี่ครับเป็นรอยชนวนครับอย่าฟังสตอรี่มากครับ นี่ครับชนวนครับเทครับเทจากตรงนี้นะครับ เทไปก็ล้นมาก็แต่งครับเห็นไหมครับรอยแต่งครับ นี่รอยล้นครับ ต้องมีทุกองค์ครับบางองค์ก็ยุบนะครับไม่แต่งก็มีครับ แต่งน้อยแต่งมากก็แล้วแต่ครับถ้ามันล้นมากก็ต้องแต่งครับ ให้ค่าเป็นระเบียบและสวยงามครับ 2513นี่จะหล่อในพิมพ์นะครับ ไม่ใช่สับและแต่งเอาตอกเอานะครับดูและชมอย่างเข้าใจนะครับจำให้แม่นๆนะครับข้อนี้ครับสำคัญนะครับ นี่ครับ เป็นสิ่งที่มันลี้ลับครับทำยากครับ ก๊อปยากครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับรอยชนวนครับดูครับทุกองค์จะมีครับ บางองค์ยุบเฉยๆก็มีครับไม่แต่งก็มีครับแต่งก็มีครับแต่งเยอะกว่านี้ก็มีครับองค์นี้ก็แต่งพอสมควรครับ รอยตะไบนะครับแต่ตัวนี้ต้องไม่ตะไบไม่ใช่รอยสับรอยแต่งนะครับ ไม่ใช่ตอกที่หลังนะครับ มีโค้ดตัวเดียวนี้ครับที่ตอกที่หลังครับ โค้ดตัวหน้านี้ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจนะครับเรียนรู้อย่างเข้าใจครับ ผมให้ข้อสังเกตที่ชัดนะครับข้อควรสังเกตที่ชัดมากครับ กับทุกท่านนะครับที่ชอบคลิปผมครับ ถ้าชอบคลิปผมก็ติดตามนะครับ ชมอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับ ครับอย่างนี้ของใครก็แท้นะครับ พระเจ้าคุณนรลูกศิษย์ลูกหาในกรุงเทพนี่เยอะมากนะครับ มีทั้งข้าราชการต่างๆนะทุกเหล่าละครับทุกเหล่าทัพทุกนะครับ เยอะครับ เท่าแก่ครับ ในห้างต่างๆครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ พระเนี่ย เป็นพระสุปฏิปันโนนะครับ ท่านฟังนะครับท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ครับ ดูครับชมอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับ สวยไหมครับ ใช่ไหมครับชัดไหมครับ สวยชัดใช่กดไลค์กดแชร์นะครับป้าผมอยู่กับข้ามโจใกล้ๆกล้องครับ ให้คนที่เขารู้เขาจะได้รู้ว่าใครพูดความจริงครับ เราพูดความจริงหรือไม่ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันอยู่ที่สติและปัญญาของท่านนะครับ ฟังอย่างเข้าใจและชมอย่างเข้าใจครับ ครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ สวัสดีครับ